ครับ เพื่อนๆผมอยู่ที่มัสยิดกลางนะ วันนี้มาเดินออกกำลังกายนะเดินแล้ว วันนี้ไม่ได้มาหลายวันแล้ว ก็เลยแวะมา มัสยิดกลางมา อยู่ด้านหลังแล้วพอดีเดินมาเข้าห้องน้ำ นึกขึ้นได้มีเรื่องอยากจะอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะ เพราะเพื่อนผมนี่ คือว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายประจำนะทุกวันนะ กับ จะมาจะมาเทียบให้กับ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 เรื่องของค่าเลือดนะ ค่าผลเลือดที่ผมไปเจาะเนี่ยผมว่า เทียบกับเทียบกับอีกคนหนึ่งก็คืออีกคนหนึ่งก็คือแม่บ้านผมนี่เป็นคน เป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะ แต่ค่าเลือดเขาดีกว่าผมเยอะเลย ผมผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ค่าเลือดของของ ของคนคนหนึ่งดีได้ก็คือการกินแต่พอดีอะครับนะ การกินแต่พอดีนะแต่เรากิน กินคือเรากินแบบว่าไม่ไม่ไม่กินเยอะจนเกินไปครับนะ ซึ่งผมสังเกตว่า แกเป็นคนที่ไม่กินเยอะเกินไปนะ เพราะ ไม่กินเยอะมากอะครับคือถ้าเทียบกับผมแล้วผมก็เป็นคนที่ อาจจะกินเยอะกว่าแกนะมาสีกลางแล้ววันนี้นะ ก็เล่าให้เพื่อนฟังนะครับเรื่องเรื่องการกินนะ เราอย่าภูมิใจนะว่าเราได้กินเยอะกว่าเพื่อนนะบางที บางที ก็เรียกว่า การกินเยอะจะอาจจะทำให้ร่างกายเราทำงานหนักก็ได้นะ ระบบ ต่างๆนะระบบตับระบบไตระบบการฟอกการซักการ ถ่ายของเสียของเราบางทีนะ ก็เพื่อนๆลองลองลองปรับปรับไปใช้แล้วกันนะนะครับ ครับก็แนะนำนะครับอย่าภูมิใจว่าเรากินได้เยอะนะโอเคนะครับ